สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หน่องโพสต์ภาพแพรวาแอบถ่ายมุมข้าง ชาวเน็ตทัก เหมือนน้องวันใหม่มาก กลายเป็นภาพที่หลายคนพูดถึงเป็นจำนวนมากเมื่อหน่องธนาได้ถ่ายภาพของหวานใจ อย่างนักแสดงสาวแพรวาลงอินสตาแกรมของตัวเอง ขณะที่ทั้งคู่นั้นอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลี พร้อมแคปชั่นว่าทานอาหารให้ถูกหลัก ต้องแต่งตัวตามธีมอาหารที่ทาน พี่เขาเลยขอ cover เป็นอาจุม่า อ่ะ ทานได้ โดยหลังจากที่ภาพนี้ได้ถูกโพสต์ลงในอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งบอกว่า ภาพนี้ของแพรวานั้น มีใบหน้าคล้ายกับน้องวันใหม่ น้องสาวคนเล็กของบ้าน อีกด้วยล่ะค่ะ